สวัสดีค่ะ DJ. ไก่เยาวนาอาทิตยธรรมจากดนตรีสีสัน 98.75 เพราะเราเพื่อนกันนะคะ ค่ะ โอ้โห ตั้งแต่เห็นโฉมแรกนี่ก็ชอบใจมากนะคะ ที่รถมาส่งที่ออฟฟิศดนตรีสีสัน ก็เลยลองไปที่เถินนะคะ จังหวัดลำปางค่ะนะคะ เส้นทางระยะทางจากเชียงใหม่ไปลำปาง ขับสบายมากเลยนะคะ แล้วก็ที่เถินนะคะมันขึ้นเขานะคะ เข้าไปสวน ก็ยิ่งไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะว่ามีระบบในการที่จะเวลาเราจะเปลี่ยนเลนอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาสามารถเปลี่ยนเลนได้ออโต้ เพราะฉะนั้นสะดวกมาก แล้วก็ไปที่เถินแล้วรู้สึกว่าประทับใจใน Ford Everest มากๆเลยนะคะ เอาตั้งแต่ขึ้นรถมาแล้วเราเห็นแค่จอเนี่ยนะโอ้โห แบบว่าอลังการเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยและดูหรูหรา ปกติก็อยู่ในเมืองนะคะ จัดรายการวิทยุก็ไม่เป็นไรเราก็ไปตรงในเมืองได้ แต่พอไปต่างจังหวัดเนี่ยนะคะ เวลาสายชาร์จโทรศัพท์เราลืมเอาไปอะไรเงี้ยค่ะ เราเอาชาร์จในรถได้เนี่ยก็สะดวกนะคะในแท่นชาร์จนะคะในรถอะค่ะ อันนี้คือเป็นหัวใจสำคัญมากๆสำหรับเรื่องของโทรศัพท์นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเวลาเราเดินทางไปอะถ้าง่วงหรืออะไรต่างๆ เขาจะมีระบบเตือนด้วยนะคะ ว่าเธอออกนอกเลนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนมีเลขาส่วนตัวคอยปลุก แล้วก็ทำให้เราเดินทางปลอดภัยทุกครั้งด้วยนะคะ พูดถึงนะคะคำว่า Ford นะคะก็นึกถึงความแข็งแกร่งนะคะ และที่สำคัญเพิ่มความปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีเทคโนโลยีที่แบบว่าทันสมัยมากๆหรูหราตอบรับนะคะสำหรับคนรุ่นใหม่กับรุ่นใหญ่นะคะ ที่จะใช้ในเมืองก็ได้และออกนอกเมืองได้คือมีครบนะคะ เทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็เรื่องของฟังก์ชันในการใช้งานคือครบมากๆ ใช้ตรงไหนก็ได้ค่ะทำงานในเมืองก็ได้ออกนอกเมืองหรือวันเที่ยววันหยุดขึ้นเขาลงห้วยได้หมดนะคะ และสดชื่นด้วยนะก็ถูกใจค่ะชอบนะคะ ต้องยกให้ Ford Everest ค่ะ ตัวใหม่นี่แบบว่าโหสุดยอดมากเลยค่ะ Ford Everest ถ้าตัวที่ไก่ภูมิใจนำเสนอแล้วก็เอาไปทดลองขับขี่นะคะ แล้วก็ชอบมากๆเนี่ยไปดูที่กลางเวียงเชียงใหม่นะคะ รับรองค่ะนะคะ เห็นแล้วจะต้อง ห้อยหลงรักค่ะ เพราะว่า work มากๆ ไก่ confirm ค่ะ